112อัลสตอม 4147 4147
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาลำที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่112ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มีตั๋วโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งตามแผนที่เลขที่ที่ระบุในตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวน112โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ไม่ได้รอหลีกแล้วครับ รอไม่ไหว
ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่112ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีผักจิกปากน้ำโพนครสวรรค์หนองโพและบ้านตาคลี
ไปหลีกแถวคลองปรากฏไม่ได้ทับกินนะครับ
เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางโดยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสได้รับใช้และบริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
แต่ก็ออกตามเวลานะครับ เที่ยง 3